ครับสวัสดีครับ กลับมาพบกับ Hobby Time กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ครับก็จะเอารถที่ใช้วิ่งที่ผมใช้วิ่งอยู่ตลอดตลอดทุกวันนี้นะฮะเอามาให้ดูกันนะครับผม มันเป็นรถของรุ่น neo vqs นะครับ ก็จะเป็นตัว Asia Challenge 2021 นะครับ ตัว Special นะครับผม แต่ก็ปรับแต่งนั่นนี่ไปนิดๆหน่อยๆครับ ให้มันแตกต่างจากเดิมนะ ตัวนี้จะลงในรุ่น Standard นะครับ ก็ไปวิ่งมาล่ะ อ่า สนามที่ที่ร้านประจำเนี่ยแหละ แต่ว่าก็วิ่งมาหลายสนามแหละ ก็ค่อนข้างทำผลงานได้ดีนะครับ ไม่ได้เร็วมากมายอะไร แต่ก็ไม่หลุดรางนะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ช่วงนี้เขาก็จะพักโควิดกันนิดนึงเนาะ แล้วก็ไปเขาเรียกอะไรนะ ไปแข่งประเภทจับเวลา ไอ้คันนี้ก็พอทำผลงานได้อยู่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะฮะ ก็ถ้าเอาของแต่งสำหรับอันนี้เป็นคลิปที่แบบว่าเหมือนแนะนำมือใหม่ว่าถ้าอยากจะมาเล่นทามิย่าจะแต่งอะไรอะไรยังไงบ้าง ก็อย่างแรกครับควรเลือกรถเรื่องโครงที่เราชอบก่อนว่าเราชอบโครงรถอะไรอะไรยังไงเนาะส่วนตัวผมเนี่ยผมจริงๆอะผมเริ่มเริ่มเล่นพวกทามิย่ามากับพวกซูเปอร์วันนะครับเป็นพวกรถแมกนัมเซเบอร์พวกโซนิกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่ว่าพอเราเลิกเล่นไปสักพักนานๆ พอมีอยู่ช่วงนึงก็มาเล่นเป็นโครงมอเตอร์กลางเนาะนี่แบบเนี้ยแบบ เอ็ม เอ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ทีเนี้ยเราก็อยากจะลองเล่นโครงใหม่ๆมั่งเหมือนเพิ่งได้ข่าวว่ามันมีโครงใหม่เข้ามานะครับเป็นโครง วี แซด เนาะเราก็เลยเอ้าลองกลับมาเล่นเป็นโครง วี แซด ดูนะครับก็เลยเลือกเป็นเจ้าตัว Asia Challenge เพราะว่าผมชอบออกแนวรถสีฟ้าๆแบบเนี้ยผมชอบผมก็เลยเลือกเอาตัวนี้มาทำนะครับ จริงๆตัวเนี้ยมันจะเป็นยางมารูนสีแดงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาไล่ของแต่งให้ฟังแล้วกันเพราะว่าผมเปลี่ยนยางไปแล้วด้วยนะครับอ่ะทำอย่างแรกนะฮะกันชนหน้านะครับกันชนหน้าตัวนี้นะฮะกันชนหน้าที่เห็นนี่อันนี้จะเป็นกันชนหน้า เอ อาร์ นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวซองให้ดูนะครับตัวนี้นะฮะก็ไปหาซื้อดูราคาก็มีบอกตาม Shopee ตามร้านมีบอกหมดนะครับตัวนี้เราใช้กันชนหน้าของ เอ อาร์ นะครับแล้วก็ ไล่ไปข้างด้านหน้าด้านหลังแล้วกันนะแล้วก็ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยครับจะเป็น กันชนหน้าของ Super Chassis Super X นะครับ แต่เราเอามาทำเป็น ตัวกันชนที่เอาไว้ติดกับเบรกนะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็เบรกเนี่ย จริงๆผมใช้เบรกชมพูแบบด้านหลังนี่แหละ แต่ว่า วันนี้ลองไปวิ่งดูแล้วรู้สึกเบรกชมพูมันเบรกหนักไป แล้วสนามที่สนามลายวันนี้ที่ไปเล่นดูรู้สึกว่า มันไม่ต้องใช้เบรกชมพูก็ได้ เบรกดำก็พอนะครับ เบรกดำข้างหน้านะ ก็เลยติดเป็นเบรกดำนะครับ แล้วก็ต่อมาครับตัว roller นะครับ roller ด้านหน้านะครับ เราใช้เป็น roller แบบลูกปืนนะครับ ขนาด เก้ามิลลิเมตรนะครับ เก้ามิลลิเมตรนะครับ นี่แบบนี้นะครับ เก้ามิลนะครับ แล้วก็ต่อไอ้พวก spacer ขึ้นไปแล้วก็ใส่บอลนะครับ สีสีก็ตามตั้งแต่คนชอบ ผมชอบสีฟ้าผมก็เลยใส่บอลสีฟ้านะครับ แล้วก็ ตัว ตัวตุ้มนะครับ ตัวตุ้ม ไอ้เจ้าตัวเนี้ย มันเป็นตัวเนี้ยมันเป็นของ เอ อาร์ นะครับ ก็ไปเวลาไปซื้อ ถ้าสมมติเพื่อนๆจะไปซื้อมาใส่ก็ ดูที่มันเขียนว่า เอ อาร์ Chassis นะครับ ก็ไปซื้อมาใส่ได้ มันจะมีเป็นชุดเลย มันจะมีมาให้เป็นชุดเลย แล้วก็ มาเลือกใส่ได้เลยนะครับ จำน้ำหนักตัวนี้ไม่ได้ว่าน้ำหนักแต่มันน่าจะเป็นตัวกลางๆอ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปรูปให้ดูแล้วกันนะฮะ ตัวตุ้มนะ มันจะมีหลายไซส์นะครับ แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกใช้อะไร ถ้าเรา รถเราไม่ได้ใช้มอเตอร์แบบว่า Hyper Dash Power Dash Spin Dash ก็ไม่ต้องใช้ตุ้มหนักมาก เพราะว่ามันก็น่าจะยังคุมอยู่ เพราะอันนี้เราลง standard มันใช้ได้แค่ Light Dash นะครับ ก็ตัวนี้นี่ครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ball cap นี่ก็ในตุ้มในตัวชุดมันมีให้มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ด้านหลังครับ ด้านหลังเราจะใช้อุปกรณ์ เอาพูดถึงกันชนกันนะ เราใช้อุปกรณ์กันชนเนี่ยสามชิ้นนะครับ ชิ้นแรกครับ ดูจากด้านล่างนะ ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวกันชนหน้า Super X นั่นแหละ เหมือนตัวข้างหน้าเนี่ย แต่เอามาเอามาใส่ด้วย มันตรงเนี้ยมันทำหน้าที่อะไร ตรงนี้คือทำหน้าที่กันแขวนนะครับ กันเวลารถเราเนี่ยไปแขวนกลางนะครับ มันจะได้ไม่ไม่ค้างแต่งอยู่อย่างนั้น มันจะได้ตกลงมา มันผมจะพูดสมมตินะครับ เดี๋ยวผมหยิบไอ้เจ้าไม้บรรทัดนี้มาให้ดูแล้วกัน สมมตินะ สมมติว่าไม้บรรทัดนี้เป็นขอบราง สมมติไม้บรรทัดนี้เป็นขอบรางใช่ไหมครับ เวลารถเราตกลงมาโป๊ะเนี่ยต้องต้องนี้นะ กล้องน่าจะเห็นอย่างนี้ เนี่ยเวลารถสมมติรถมันตกมาตรงเนี้ย ตกมันตกมาตรงเนี้ย ถ้าถ้าอยู่เงี้ยจบเลยนะ รถเราค้างเลย แต่พอมันมีการแขวนเนี่ยมันจะไหลปุ๊บแล้วมันก็จะลงไปอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องใส่ไว้หนึ่งอันนะครับ ก็ทำการ ทำ paper รูน็อตไว้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะครูดเวลาลูดเวลาลงนะครับ ก็เวลาทำ paper ก็ใช้อุปกรณ์ทำ paper แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวหลังเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกเบรกใหญ่เขาเรียกเบรกใหญ่นะครับ ก็ซื้อเอา มันเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูไอตัว Super X นี่เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูกันเบรกใหญ่ก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ส่วนไอตัวเนี้ยก็เหมือนเดิมครับ ก็ไปซื้อชุดตุ้มก็ได้ หรือว่าจะไปซื้อชุด เอ อาร์ มาอีกชุดหนึ่งก็ได้ เพื่อจะเอาไอตัวเนี้ยแล้วก็เก็บตัวนี้สำรองเป็นอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่สามไม้ไอติมครับ ไม้ไอติม ไม้ไอติมเนี่ย ถ้าจะในความรู้สึกผมอะถ้าจะซื้อไม้ไอติมอะมันจะแค่ไม่กี่สิบบาทใช่ไหมมันจะมีเป็นคู่ แต่ถ้าคุณซื้อผ้าเบรกเนี่ย ผ้าเบรกชุดและทุกชุดเนี่ย มันก็จะมีไม้ไอติมแถมมาให้อันหนึ่งก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ ไปซื้อผ้าเบรก ได้ผ้าเบรกได้ไม้ไอติมด้วยนะครับ อันนี้ roller หลังนะฮะ เราใช้สิบเก้านะครับ เป็นแบบลูกปืนนะ นี่ลูกปืน ตัวนี้เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ มันเป็นตัว limited เนาะ แต่ว่าถ้าไม่ต้องไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องแต่งตามผมนะ ก็เอาสิบเก้ามิลก็ได้ แต่ว่า อ่า แล้วแต่ชอบ เพื่อนชอบสีฟ้า เพื่อนชอบสีดำ เพื่อนชอบสีแดง สีเขียวก็ใส่ไปตามที่เพื่อนชอบเลย มันไม่ได้จำกัดนะฮะ อันนี้ผมใส่ผมว่า เออ มัน มันสวยดี ได้มาพอดีนะครับ อ่ะ นี่คือภายนอกนะฮะ ภายนอกจะเป็นแบบนี้ เออ ยาง ล้อเนี่ยเป็นเป็นล้อคาร์บอนนะครับ มันมากับตัวเจ้าตัว Asia Challenge อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน แต่ยางเนี่ย ยางเนี่ย ของเดิมมันเป็นมารูน มันเป็นยางมารูนสีแดงนะครับ สีแดงออกเลือดหมูอ่ะ อันนั้นนะนะ แต่ว่าพอเราไปวิ่งแล้วเนี่ย พอเราใช้ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ พอใช้มอเตอร์ที่เป็นไลเดสนะครับ ยางมารูนเหมือนมัน มันลื่นไปหรือว่ามอเตอร์มันขับไม่พอไม่รู้ มันก็เลยรู้สึกว่าทำเวลาได้ไม่ดีได้เลยไม่รู้ ผมก็เลยมาใส่เป็นยาง hard เลย อันนี้คือยาง hard นะ ยางสีอ่ะ สีเขียว สีแดง สีขาว สีอะไรแล้วแต่เนี่ย ทุกสีเนี่ยมันจะเป็นยาง hard นะครับ แต่ถ้าสีดำมันก็มียาง hard นะ แต่ส่วนใหญ่ยางดำก็จะเป็น super hard ถ้าคุณจะเอา super hard เนี่ยมันจะมีเฉพาะสีดำ แต่ถ้าจะเอาแข็งกว่า super hard คือมารูนก็จะไปสีเลือดหมูเลยนะครับ แต่ถ้ายาวเนี่ยผมทำไมถึงเลือกใช้ยาง hard มันสวยดีสีขาว แล้วก็เอาไปวิ่งดูมันก็วิ่งได้ วิ่งดีกว่ายางมารูนสำหรับคันนี้นะ แต่คันอื่นบางคนเขาบอกยางมารูนดีกว่าก็แล้วแต่คนเซ็ตรถนะครับ มันมันอยู่ที่คนอ่ะ มันไม่ มันไม่ตายตัวนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูข้างในให้ดูนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในก็มีแต่งอีก ไม่ใช่ว่าแค่ตรงนี้นะครับ ข้างในนะครับก็ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหมเดี๋ยวผมเปิดนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ เราจะใช้เป็นแบบโกนะครับ เป็นแบบทอง จริงๆมันจะเป็นทองแดงนะที่ติดกับรถมา แต่แล้วก็เปลี่ยนไปใช้แบบทองนะครับ มันจะมีสามชิ้น มีชิ้นนี้ ชิ้นนี้ แล้วก็ชิ้นด้านหน้าตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ไอ้เจ้าเฟืองตัวเนี้ย เฟือง เฟืองขับ เฟืองเพลา เพลาขับสี่ครับ เราก็เปลี่ยน เพราะของเดิมมันจะเป็นสีส้มใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ต่อมาครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูชุดหลังนะ ขอโทษครับ ชุดหลังนะครับ เออ นี่ครับชุดหลัง ชุดหลังก็เป็นเฟือง สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ ตรงมอเตอร์เนี่ยหัวเนี่ยผมใช้เป็นคาร์บอนนะ หรือถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นสีม่วงก็ได้ไม่มีปัญหา มันไม่ไม่ต่างกันหรอกไม่ผมความสำหรับความรู้สึกผมนะไม่ต่างกันหรอกนะครับ ส่วนมอเตอร์ก็จะเป็นไรเดสนะครับ เพราะว่า standard เขาให้ใช้สูงสุดได้แค่ไรเดสนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้มีตุกติกนิดหน่อย มันเป็นการ ไม่ได้ตุกติกเขาเรียกเทคนิคครับ ดันมอเตอร์ไม่ให้มันขยับมากสำหรับโครง วี แซด นะครับ ก็ใครจะลองเอาไปใช้ดูก็ได้นะ ผมว่ามันก็ใส่แล้วมันก็ทำให้รู้สึกมอเตอร์ไม่ค่อยขยับมากนะครับ อืม โอเค ประมาณนี้นะครับ แต่ผมขอใส่ก่อน เดี๋ยวลืมใส่ ถามว่าใช้ วี แซด มาเจอปัญหาอะไรไหมนะตอนนี้ ผมว่า ผมไม่รู้ อันนี้เอาตรงปะเอาตรงเลยนะ ผมว่าผมไม่ได้เล่นทามิย่ามานานมากแล้ว แต่ผมก็เพิ่งเคยเจอในโครง วี แซด ผมยังไม่เคยเจอในโครงรถเก่าๆผมที่เป็น Super ทู เป็น ที แซด เป็นอะไรเลย คือปัญหามันอย่างนี้ฮะ ทุกคนดูนะ ผมจับยางหน้าไว้นะ นี่จับยางหน้า ดูยางหน้าผมนะ <laughs> มันหมุนได้เฉยเลย จริงๆมันหมุนสี่ล้อนะเนี่ยเห็นไหม ถ้าถ้าเราปล่อยยางล้อหน้ามันจะหมุนสี่ล้ออย่างเงี้ยเห็นไหม อ่า ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนะ เนี่ยสี่ล้ออย่างเงี้ย อ่า เนี่ย แต่ถ้าเราผมล็อกยางหน้าไว้ แล้วผมหมุนยางหลัง มันก็หมุนได้ว่ะ เออ เฟืองรูดได้ป่ะ ก็เคยลองแกะมาหมดแล้วดู มันก็หมุนได้เฉยเลย งงเหมือนกัน อาจจะเฟืองรูดแล้วมั้ง ผมว่าเพลาสี่อาจจะรูดหรือเปล่า ไม่รู้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องลองเปลี่ยนดูนะฮะ แต่ก็โอเคครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเค อ่ะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพอมันวิ่งกันในรางแล้วเป็นยังไงนะครับ ไป ไปดูกันเลย อันนั้นนะครับ ทุกคนที่เห็น คลิปที่ผมแทรกให้ดูนะครับ เป็นคลิปที่เจ้ารถคันนี้ครับ ไปวิ่งในรางในสนามแข่งเลยนะครับ มาให้ดูแล้วว่าเป็นยังไงในสนามก็เป็นสนาม สามเลนนะครับ เป็นสนามแบบสามเลนนะครับผม เป็นสนามที่ร้าน เค เอ็ม พระรามห้านะครับ ถ้าใครอยากไปเล่นเดี๋ยวผมทิ้ง เรียกนะ ขึ้นขึ้นเพจพี่เขาให้ดู แล้วก็เข้าไปที่เพจเขาไปดูได้ว่าร้านพี่เขาอยู่ไหน เอาง่ายๆครับ อยู่ตรงแมคโคร นครอินทร์ จะเรียกว่านครอินทร์หรือพระรามห้าดี เอาว่าแมคโครพระรามห้านะครับ ที่ทุกคนรู้จักอะ ตรงก่อนทางที่จะเข้าไปวัดอมฤตนะครับ เลยแมคโครมาหน่อยมันจะมีซอยถ้าเข้าไปวัดอมฤตใช่ไหม เข้าไปนิดนึง ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ตรงนั้นเลยครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับ Hobby Time นะฮะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเล่น Tamiya นะว่าแต่งรถยังไง ถือว่า ไม่ได้บอกว่าผมเก่งหรือไม่ได้บอกอะไรผมคิดว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะนี่สำหรับ neo vqs นะครับส่วนอีกคันหนึ่งที่แต่งไว้เหมือนกันก็จะเป็นเจ้า Japan Cup สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นโครง เอ็ม เอ นี่ เอ็ม เอ Chassis นะครับ อันนี้มอเตอร์กลางนะครับมอเตอร์กลาง ก็แต่งคล้ายๆกันนะครับหลักสูตรคล้ายๆกันแต่นี้ยังไม่ได้ใส่ roller ลูกปืนนะครับอันนี้เป็น roller ลูกปืนอยู่แล้ว อันนี้ก็ roller ปืนเฉพาะข้างหน้าแต่ว่าตัว ข้างหลังยังไม่ใช่นะฮะ <coughs> อ่ะ จากจากกันไปเท่านี้ก่อนครับไว้รอดูคลิปต่อไปนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ